โอเค ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับผู้รับชมนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแอดกิดเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์สอนเล่นตัวละครใหม่ของเกม Honkai Impact สาม นะครับ ประจำอัปเดต ห้าจุดสอง นะครับ ตัว raven หรือชื่อจริงของเขาคือ natasha cioara นะครับ เป็นตัวละครประเภทพลังจิตตัวแรกของเกมนะครับ อัปเดตเข้ามาครั้งแรกก็คือ patch ห้าจุดสอง นี้นะครับ จะเป็น patch ฉลองครบรอบ สี่ ปีพอดีนะครับ ประวัติตัวละครของตัวนี้นะครับ ฉายาในองค์กรที่ใช้นะครับ หรือในภารกิจหรือในเนื้อเรื่องที่เราจะเจอ เราจะเรียกเขาว่า raven นะครับ เพราะเราไม่ค่อยเรียกnatasha เท่าไหร่นะครับ raven เป็นหนึ่งในทหารรับจ้างที่สังกัดอยู่ใน World of Serpent นะครับทำหน้าที่ต่างๆ ก็แล้วแต่ทาง World of Serpent มอบหมายงานส่วนใหญ่จะเป็นงานสืบข้อมูล แล้วก็เคลียร์ปัญหาเบื้องหลังเบื้องลึกขององค์กรต่างๆซะมากกว่านะครับ เจ้าตัวเป็นทหารรับจ้างที่มีฝีมือดีนะครับ ถึงจะเป็นบุคคลธรรมดาแต่มีความสามารถในการลอบเร้นและการลอบสังหารที่สูงมากนะครับ สาเหตุที่เจ้าตัวมาทำงานให้กับ World of Serpent เพราะว่าค่าตอบแทนนะครับ เจ้าตัวมีความฝันว่าอยากจะช่วยเหลือเด็กๆที่เป็นกำพร้าจากเหตุการณ์ฮองไคต่างๆนะครับ ก็คืออยากจะสร้างพื้นที่เป็นของตัวเองแล้วก็อยู่กับเหล่าเด็กๆเหล่านั้นนะครับ ก็เลยรับจ้างเป็นหน่วยลอบสังหารนะครับ เพราะว่าค่าตอบแทนล้วนๆนะครับ เจ้าตัวไม่มีเหตุผลอื่นนะครับในการทำหน้าที่นี้ โอเค เรามาดูที่ skill ของตัวละครเขาจุดเด่นของเขานะครับเป็นความเสียหายไฟความสามารถหยุดเวลา จุดเด่นจริงๆของเขาคือความสามารถในการ buff damage ไฟอย่างรุนแรงนะครับ skill เด่นๆ และโดดเด่นมากๆของตัวเขาคือความสามารถในการชาร์จโจมตีนะครับหรือการ stack ขนนกนะครับทุกครั้งที่เราโจมตีจะมีขนนก หรือธนูปักอยู่รอบๆพื้นที่นะครับที่เราเล่นอยู่ในตอนนั้นนะครับเมื่อเก็บ stack ครบ ยี่สิบ ครั้งเราสามารถกดชาร์จเพื่อ stack ขนนกเข้ามาที่ตัวทำให้เสริมพลังโจมตีให้กับตัวเองได้นะครับการ buff ธาตุนะครับจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราใช้ ulti นะครับตัวละครที่จะสามารถเริ่ม buff ได้และ skill buff จะออกต้องมีตัวละครเป็นระดับ S เท่านั้นนะครับเป็นขั้นต่ำยิ่งตัวละครสูงเท่าไหร่นะครับการ buff ก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการ buff นะฮะเริ่มต้นมาถ้าหลังจากเราใช้ท่าไม้ตายนะครับ raven จะใช้ เอส พี หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เริ่มทำการโจมตี หก ครั้งเป็นความเสียหายธาตุไฟนะครับรอบๆตัวมอนแล้วก็กระโดดยิงธนูระเบิดใส่มอนอีกหนึ่งครั้งนะครับทำความเสียหายอย่างรุนแรงหนึ่งครั้งพร้อมเรียกหมอกขึ้นมาบนสนามนะครับหลังจากใช้ท่าไม้ตายเสร็จแล้วนะครับตัว raven จะ buff ความเสียหายธาตุไฟนะครับทำให้มอนที่โดนท่าไม้ตายนี้เข้าไปจะโดนความเสียหายธาตุไฟเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage ความเสียหายธาตุไฟของทั้งทีมจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีนะครับโดยอัตโนมัติท่าหมอกนะครับหลังจากที่เราใช้ท่าไม้ตายแล้วตัว raven จะมีการเรียกหมอกออกมาบนสนาม การเรียกหมอกนี้ถ้าศัตรูวิ่งเข้าไปโดนหมอกนะครับจะทำให้ติด stack หมอกเอาไว้นะครับเมื่อศัตรูโดนโจมตีเข้าไปซ้ำหลังจากที่โดนหมอกเข้าไปแล้วนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายไฟไหม้นะครับทำความเสียหายไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับทุกๆ หนึ่ง วินาทีนาน ห้า วินาทีนะครับการยิงของเราจะมีการ stack ขนนกนะธนูนะครับทำให้เป็น stack ในการทำท่าชาร์จทำให้เสริม damage ให้ตัวเองได้นะครับการ คิว ที อี เมื่อศัตรูถูกหน่วงเวลานะครับทำความเสียหายไฟทันที แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับการ คิว ที อี จะทำการเขวี้ยงขนนก หก อันลงสนามโดยทันทีนะครับตัวนี้การโจมตีกายภาพไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ skill อื่นๆนะครับที่จะโดดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือความเสียหายแล้วก็ skill ฆ่านะครับเมื่อ raven ทำการสังหารศัตรูได้ หนึ่ง ตัวจะมีการ drop เหรียญบริเวณสนามนะครับเมื่อ raven เข้าไปเก็บจะฟื้นฟูเลือดให้ตัวเองทันที ห้าสิบ หน่วยนะครับ skill อื่นๆที่ส่งผลต่อการต่อสู้นะครับการ stack charge นะครับจะเป็นการ buff ให้ตัวเองนะครับถ้า stack ครบ สิบ ขั้นนะครับจะเพิ่มความเสียหายไฟของตัวเองขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ขั้นได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบ ขั้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถ stack ขึ้นไปได้และสามารถ re-stack ได้เราสามารถกดชาร์จซ้ำเพื่อรีระยะเวลาได้นะครับจนกว่าเวลาจะหมดนะครับ skill โดดเด่นในการ buff อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อตัวละครไม่ได้อยู่ในสนามนะครับทั้งทีมจะเพิ่มความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นทันทีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวละครจะต้องเป็นระดับ สอง เอส ขึ้นไปนะครับอันนี้คือความเสียหายในการ buff ของเจ้าตัวนะครับเจ้าตัวส่วนใหญ่จะโดดเด่นในการ buff สายไฟล้วนๆนะครับยิ่งตัวละครสูงเท่าไหร่ยิ่ง buff ได้ดีนะครับโอเคเรามาดู skill ซิกมาต้าและอาวุธของเขาก่อนนะครับอาวุธของเขานะครับเข้ามาพร้อมกับตัวละครเลยนะครับเป็นธนูธาตุไฟนะครับหนึ่งอันนะครับ skill เด่นๆของธนูตัวนี้คือทำความเสียหายธาตุไฟนะครับอันนี้เป็นความเสียหายกับเจ้าตัวเองนะครับไม่ไม่ส่งผลกับทีมนะครับ skill ที่จะส่งผลกับทีมคือ skill เสริมข้างล่างนะครับความเสียหายทั้งทีมธาตุทำความเสียหายธาตุไฟเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่เป็นสายธาตุไฟธนูตัวนี้ต้องมีนะครับควรจะต้องมีนะครับโอเคซิกมาต้านะครับซิกมาต้าประจำตัวก็จะมีเข้ามาพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับซิกมาต้าประจำตัวจะมีรูปแบบเล่น skill เหมือนกับพวกของซิกมาต้าของเซียหรืออะไรพวกนี้นะครับซิกมาต้านี้จะมีสถานะพิเศษนะครับสถานะพิเศษนี้จะติดทันทีเมื่อเรากดใช้ ulti เมื่อกดใช้ ulti ปุ๊บนะครับความเสียหายธาตุทั้งหมดของ monster นั้นนะครับจะได้รับมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ stack อีก ยี่สิบ ครับแล้วก็ชิ้นกลางนะครับชิ้นกลางก็จะมีความเสียหายไฟเพิ่มอีก ยี่สิบ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสนามนะครับเพราะงั้นรวมแล้ว stack ค่อนข้างแรงทีเดียวเซต skill นะครับเซต skill สองชิ้นนะครับเมื่อสถานะของซิกมาต้าติดนะครับทำให้ความเสียหายธาตุทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทั้งทีมได้รับความเสียหายเป็น total ทั้งหมดทำความเสียหายเป็น total เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น สาม ชิ้นนะครับเมื่อตัวละครเราไม่ได้อยู่ในสนามความเสียหายธาตุไฟของทั้งทีมนี้จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้จะไม่ stack ซ้ำกับอะไรนะครับเป็น stack เพิ่มต่างหากเลยเพราะงั้นจะเป็น skill ที่โดดเด่นมากและใครที่เล่นสายไฟซิกมาต้าตัวนี้ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ซิกมาต้าและอาวุธอื่นๆที่น่าสนใจนะครับของตัวเขานะครับซิกมาต้าอื่นๆก็จะมีเซตประจำตัวของบันนี่นะครับก็ยังสามารถใช้ได้สำหรับใครที่ไม่มีและอยากจะเอามาใส่ถามว่าเอ้ยแอดเอาเซตนี้มาใส่แทนได้ไหมก็ยังใส่ได้นะครับแต่ถามว่าแรงเท่ากันไหมไม่เท่านะครับแต่ว่ายังพอใส่ได้นะครับอันนี้ก็จะแนะนำชิ้นบนชิ้นล่างนะครับแล้วชิ้นกลางก็อาจจะใส่เป็นของประจำตัวนะครับหรือว่าเป็นของเอ่อโฟกามิราเคิลก็สามารถใส่ได้นะครับเซตอีกเซตหนึ่งที่จะแนะนำก็จะมีพวกเซตจินนะครับเซตจินก็ยังสามารถใช้ได้ในสาย sup ธาตุนะครับถึงว่าจะไม่เหมาะสมกับตัวละครมากนักแต่ก็สามารถใส่ให้ได้นี่เมกลางนิวตันล่างก็ยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับใครที่จะหาก็เซตเหล่านี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับผมอาวุธธรรมดาสายสร้างสามารถใส่ให้ได้นะครับมีการ buff ให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการ buff เป็น total damage แทนนะครับแต่ถ้าในตัวอาวุธประจำตัวจะเป็น buff ความเสียหายไฟก็แล้วแต่การจัด skill ของแต่ละคนนะครับว่าเอ้ยจะเอาแค่นี้พอหรือว่าจะเอาประจำตัวแต่สามารถใช้ sup ได้เหมือนกันนะครับทั้งสองชิ้นเนาะโอเคเรามาให้คะแนนของตัวละคร raven หรือ natasha กันดีกว่านะครับตัวละครตัวนี้แอดขอให้คะแนนไว้ที่ แปดจุดห้า คะแนนนะครับ ถามว่าหัก หนึ่งจุดห้า มาจากไหนนะครับ หัก หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกัน หัก หนึ่งจุดห้า อย่างแรกก็คือตัวสติกมาต้านะครับ ตัวละครตัวนี้ถ้าจะ buff ได้ดีที่สุดจะต้องใช้สติกมาต้าของเขาเองนะครับ ซึ่งปัญหาของสติกมาต้าที่จะเป็นแบบนี้คือมันต้องกดกาชาแล้วบางทีสติกมาต้ามันจะไม่ได้วนมาบ่อยๆทำให้เป็นข้อเสียในการฟาร์ม ถ้าใครที่จะเป็นสาย pull จริงๆอาจจะต้องเติมเพื่อหาสติกมาต้าให้ครบตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตัวอาวุธถามว่าโดดเด่นมากไหมไม่ได้โดดเด่นมากมาย ถ้าเทียบกับตัวละครหรือสายอาวุธอื่นๆนะครับ เพราะว่าตัวอาวุธ ห้า ดาวไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ค่อนข้างเหมาะกับสายไฟ ถ้าใครจะเป็น main สายไฟตัวละครตัวนี้ห้ามพลาดนะครับ แล้วก็อีก ศูนย์จุดห้า คะแนนคือตัวละครตัวเนี้ยในการ buff อ่ะคือตัวเขาอ่ะโดดเด่นในการ buff แต่ประเด็นคือ damage ของเขาอ่ะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น เป็นตัวละครที่ไป buff ให้คนอื่นดี แต่ว่าไม่สามารถยืน damage ด้วยตัวเองได้ เพราะงั้นใครที่จะปั้นตัวนี้บอกว่าเอ้ยจะปั้นตัวนี้เพื่อมาเป็นเป็น damage ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าปีตัวละครที่เป็นตัวสาย damage แรงๆของสายไฟอย่างเช่น เอช โอ เอฟ ตู้ทองหรืออะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่ควรจะปั้นให้ครบนะครับตัวละครตัวนี้เนาะส่วนเรื่องการ sup ตัวนี้จะเหมาะกับ sup ธาตุไฟนะครับก็เลยทำให้ตัวความหลากหลายในการ sup เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับพวกของบันนี่ที่สามารถ sup ได้หลากหลายธาตุมากกว่านะครับก็คือมันค่อนข้าง scope แต่ว่าการ sup เนี่ยสามารถ sup ได้รุนแรงมากกว่านะครับเพราะงั้นก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับตัวละครตัวนี้โอเคสำหรับแผ่นนี้แอดขอตัวไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับโอเค ไปแล้ว